สวัสดีครับคุณผู้ชมผู้มีบุญทั่วโลกสถานี จี บี เอ็น ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิเศษต้นสมบัติจักรพรรดิเพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกายไปทั่วโลกครับซึ่งต้นสมบัติจักรพรรดิที่ผู้มีบุญทั่วโลกจะได้น้อมถวายแด่เจ้าอาวาสและประธานสงฆ์รวมถึงประธานส่งเสริมศีลธรรมทั้ง สองร้อยยี่สิบสี่ แห่งทั่วโลกนั้นก็กำลังจะเกิดขึ้นถือว่าเป็นบุญใหญ่ที่ไม่ควรพลาดลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารต้องเป็นหนึ่งในบุคคลประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของการขยายงานพระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกายไปทั่วโลกนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการร่วมทำบุญได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 เพราะไม่ว่าท่านจะอยู่แผ่นดินไหนก็สามารถสร้างบุญใหญ่ได้ทั่วโลกครับแน่นอนครับวันนี้ทางรายการได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ที่ปฏิบัติศาสนกิจอยู่ในพื้นที่ทั้งภายในและต่างประเทศจะได้มาถ่ายทอดเรื่องราวที่น่าปลื้มปิติใจในการทำหน้าที่พร้อมกับคณะกัลยาณมิตรผู้มีบุญในสถานที่ต่างๆว่าเป็นอย่างไรบ้างและก็บรรยากาศการสร้างบารมีที่นั้นมีอะไรที่น่าปลื้มใจให้เราได้อนุโมทนาบุญกันนะครับวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์อนุชิต ติกขวีโรครับท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดภาวนาซานดิเอโกรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาถ้าพร้อมแล้วไปกราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมกันครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพร เจริญพรฮะเจริญพร
ครับวันนี้ได้มาถึงสหรัฐอเมริกานะครับให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมอนุโมทนาบุญกับการทำหน้าที่ของพระอาจารย์นะครับ ครับอยากจะกราบเรียนถามว่าบรรยากาศตอนนี้ที่วัดภาวนาซานดิเอโกเป็นอย่างไรบ้างครับช่วงนี้ครับ
ก็ ก็คึกคักครับเราเพิ่งจะจบ ผ้าป่าโบราณกฐินไปเมื่อวันที่สิบเก้าที่ผ่านมานะฮะก็มีญาติโยมมาร่วมกันที่จาก
อืมครับ
หลายๆที่นะฮะมาจากทางซิลิคอนซิลิคอนวัลเลย์
ครับ
มาจากวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียนะฮะเออแล้วก็จะมีพระที่ท่านเอ่อมาจากทางแคนซัสก็มีฮะ
โอ
ญาติโยมทางซานดิเอโกเองเราก็มีมาจากหลากหลายที่ท่านรวมๆแล้วเนี่ยมีญาติโยมมาร่วมงานกันทั้งหมดเนี่ยประมาณเจ็ดสิบท่านนะฮะ
้ โอ
แล้วก็มีพระอาจารย์อยู่เจ็ดรูปนะฮะก็มาจากหลายๆหลายๆวัดที่ได้เมตตามาร่วม
้ครับ อื
งานพระป่าบรมกฐินของซานดิเอโกครั้งนี้นะฮะ
ม โอ้เรียกว่าเป็นการ
ก็
รวมสามัคคีบุญเลยนะครับจากหลายๆรัฐทั่วประเทศสหรัฐอเมริกามาที่วัดภาวนาซานดิเอโก
ฮะฮะ ใช่ใช่ฮะใช่ฮะ
ครับ
ก็โดยที่ประธานสงฆ์ก็คือพระครูสถิธรรมวิเทศฮะซึ่งเป็นรองเจ้าวาดวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียท่านก็เมตตามาเป็นประธานสงฆ์ในครั้งนี้ด้วยฮะ
อืมครับสาธุครับพระอาจารย์ครับกราบเรียนถามครับเพราะว่าได้ยินชื่อวัดภาวนาซานดิเอโกเนี่ยในช่องทางสื่อข่าวบุญข่าวธรรมะต่างๆผ่านสถานี จี บี เอ็น เยอะเลยนะครับแต่เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยอยากจะทราบเจาะลึกลงไปว่าวัดภาวนาซานดิเอโกนี่ได้ก่อตั้งเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ มีพื้นที่อย่างไรบ้างรวมถึงประวัติการสร้างบารมีของพระอาจารย์ว่ามาทำหน้าที่ตรงสถานที่นี้ที่เป็นบุญยสถานในต่างประเทศได้อย่างไรครับพระอาจารย์ครับ
ก็เอ่อถ้าพูดถึงจุดเริ่มต้นของวัดภาวนาซานดิเอโกเนี่ยฮะก็เริ่มต้นเนี่ยจากการเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมของเมืองซานดิเอโกก่อนฮะ
ครับ
เริ่มต้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะฮะ ก็เริ่มต้นในครั้งแรกมีการเอ่อถ่ายทอดเสียงทางโทรศัพท์บูชาพระเข้าเข้าพระครั้งแรกเนี่ย
โอ้
ณบ้านของโยมที่ชื่อว่าโทนี่นะฮะ
ครับ
นะจากนั้นต่อมาเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนี่ย หลวงพ่อทัตตชีโวเนี่ยท่านก็ได้มาเยี่ยมนะฮะที่บ้านของ
อืม
กัลยาณมิตรบุญเที่ยงถาวรธรรมนะฮะ
ครับ
และก็หลวงพ่อได้แนะนำให้ได้ใช้บ้านแห่งนี้เนี่ยจัดบูชาข้าวพระ จากนั้นก็ได้ใช้แห่งบ้านแห่งนี้ตึกบุตรจัดบูชาข้าวพระต่อเนื่องมานะจนกระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จากนั้นจึงเปลี่ยนมาใช้บ้านของกัลยาณมิตรบุญทัน แล้วก็กัลยาณมิตรแถวนะสอประเสริฐ จนกระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะฮะ
ครับ
จากนั้นก็เป็นการเอ่อ ได้ตั้งนะเป็นวัดภาวนาซานดิเอโกนะฮะ
อืม
เป็นศูนย์สาขาต่างประเทศลำดับที่ สิบเก้า ของภาคพื้นอเมริกานะเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะโดยที่มีพระอาจารย์บุญช่วย
อืม
จันโทภาโสนะเป็นเจ้าวาดนะจากนั้นก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็มีพระพระใบดิกากิติกิติโกนะฮะมาเป็นเจ้าวาด แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เป็นพระใบดิกาประเวศวราสโยนะท่านเป็นเจ้าวาด
ครับ
ก็ปัจจุบันนี้ตัวหลวงพระอาจารย์เองนะฮะ พระอาจารย์อนุชิตติขาวิโรก็มาเป็นเจ้าวาดเนี่ยมาอยู่ที่นี่ได้ประมาณห้าเดือนแล้วฮะตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาถึงปัจจุบันนี้ฮะ
โอ้ โอ้สาธุครับก็ประมาณคร่าวๆเจ็ดปีได้ไหมครับอาจารย์การก่อตั้งวัดมา
ประมาณฮะประมาณเจ็ดปีฮะ
ประมาณ ครับแต่ว่าก่อนหน้านี้อย่างที่พระอาจารย์บอกว่า
ตั้งแต่เป็นวัดภาวนาซานดิเอโกเป็นต้นมา
ครับไปอยู่บ้านกัลยาณมิตรจัดพิธีบูชาข้าวพระสั่งสมบุญกันก่อนใช่ไหมครับ
ต่อเนื่องใช่ฮะถูกต้องฮะ
อืม
ฮะ
ครับพระอาจารย์ครับตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมานี้วัดภาวนาซานดิเอโกเนี่ยมีการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายในรูปแบบใดบ้างและก็ผลตอบรับที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรบ้างครับพระอาจารย์ครับ
ก็ถ้าพูดถึงก็จะมีอย่างเป็นสองกลุ่มนะฮะเป็นกลุ่มของชาวลาวแล้วก็ชาวไทยที่เป็นชาวพุทธอยู่แล้วนะฮะ
โอ้ครับ
อันนี้ก็เราก็จะมีการจัดทุกๆสัปดาห์ทุกวันอาทิตย์เลยก็จะมีการจัดบุญวันอาทิตย์ทุกทุกสัปดาห์นะฮะ
ครับ
ก็จะมีการสวดธรรมจักรนะมีการขอศีลปฏิบัติธรรมฟังธรรมตักบาตรฟังอะไรเนี้ยก็จะมีทุกสัปดาห์เลยนอกจากนี้ก็มีกิจกรรมที่จะ
อืม
ตามวัดวัดพระธรรมกายประเทศไทยนะฮะเช่นบุญวันบูชาข้าวพระ
ครับ
วันสำคัญทางศาสนาต่างๆวันมาฆบูชาหรือว่าวันวิสาขบูชานะฮะรวมทั้งก็จะมีวันคุ้มครองโลกด้วยวันพระพุทธวันพุทธกายเป็นต้นนะฮะ
ครับ
กิจกรรมนะฮะแล้วก็ จากนั้นก็จะมีการไปจากนั้นเรามีการไปเยี่ยมตามร้านอาหารต่างๆนะตามเรื่องในเทศกาลต่างๆด้วยนะนี่ก็เป็นกิจกรรมที่เราจัดของสำหรับคนกลุ่มชาวลาวและชาวไทยนะฮะ
อืม อ๋อครับเรียกว่าครับ
ส่วน ฮะ
ครับ
ก็มีการตอบรับที่ดีนะเพราะว่าจริงๆชาวโดยเฉพาะชาวลาวเนี่ยซึ่งเป็นผู้ที่ก่อตั้งวัดวัดภาวนาซานดิเอโกเนี่ยมีความเข้มแข็งมากนะฮะ
อืมครับ
ก็มาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีการเสียสละแล้วก็ตั้งใจที่จะสนับสนุนนะฮะงานของวัดจึงเสมอมาฮะ
อืมครับผมก็เรียกได้ว่านอกจากมีการสั่งสมบุญแล้ว เป็นเกี่ยวกับการสืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธ แล้วก็กิจกรรมงานบุญใหญ่ๆต่างๆ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับ อันนี้คือกลุ่มที่หนึ่งนะครับพระอาจารย์กลุ่มที่สองเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ฮะ ถูกต้องฮะ ก็เป็นกลุ่มชาวท้องถิ่นนะฮะที่ใช้ภาษาอังกฤษนะฮะก็กลุ่มนี้เนี่ยเราก็จะมีการจัดคลาสสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่นนะทุกวันเสาร์นะฮะตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่งนะฮะ
ครับ อื ม ครับ
แล้วก็จะมีกิจกรรมรายเดือนนะฮะเป็นเรียกว่าเราตั้งชื่อว่าจริงๆก็คือ Full Moon Meditation แหละแต่เราจะเปลี่ยนเป็น Moonlight Meditation นะฮะ
ครับ
ก็ แล้วตอนนี้ก็จะมีการไปจัดกิจกรรมนอกสถานที่นะฮะอย่างเช่นห้องสมุดเป็นต้นก็เป็นห้องสมุดที่ใกล้ๆกับวัดนะฮะ เราก็ไป
อืม
นี่ก็ก็มีการตอบรับที่ดีนะฮะมีชาวท้องถิ่นมาอย่างต่อเนื่องนะฮะ
ครับ
เราจัดแต่ละครั้งก็จะมีชาวท้องถิ่นมาทุกครั้งนะฮะก็ได้รับการตอบรับที่ดี
อืม
ซึ่ง บางครั้งสมาธิเราก็ถามประสบการณ์เขานะว่าเออเป็นไงบ้างฮะก็ตอบรับว่าดีนะก็มีบางคนก็บอกว่านั่งสมาธิแล้วรู้สึกมีความสุขมากนะ peaceful มาก
อืม ครับ
บางคนก็บอกว่าเหมือนกับตัวเนี่ยเบาไปเลยนะฮะ
อืม
ก็มีความประทับใจหนึ่งที่เลยเคยไปนั่งสมาธิที่ห้องสมุดนะฮะ
ครับ
มีสตรีท่านหนึ่งนะเป็นชาวผิวสีนะหลังจากนั่งเสร็จแล้วเนี่ยก็ถามประสบการณ์ทุกคนเลย
อืม
คนนี้เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเอ่อเป็นโรค anxiety ภาษาไทยคือเหมือนกับเป็นโรควิตกกังวลนะฮะเขาเป็นหนักนะฮะเป็นขนาดว่าบางทีเป็นแล้วถึงขนาดเรียกว่าขยับตัวไม่ได้เลยนะฮะ
อ๋อ ครับๆ โอ้ ครับ
เขาก็ถามตั้งแต่ก่อนนั่งแล้วว่า ถ้านั่งแล้วจะช่วยเขาไหมนะฮะก็บอกว่าช่วยสินะฮะ
ครับ
จากนั้นพอได้นั่งสมาธิเนี่ย ทุกคนที่นั่งวันนั้นก็มีความสุขมากนะฮะเราก็ถามประสบการณ์ทุกคนเลยบอกมีความสุขมากคนนี้เนี่ยเขาถึงขนาดร้องไห้นะฮะ
อืม โอ้ครับ
อันนี้ก็ร้องไห้แบบว่าเออไม่ให้ไม่ให้ร้องไห้แบบมีความทุกข์นี่ร้องไห้มีความสุขนะบอกว่า
ครับ
เขารู้สึกมีความสุขจากการปฏิบัติธรรมแล้วก็เห็นโอกาสว่าเออเขาจะสามารถจะหายจากโรคนี้ได้นะฮะ ถึงกับร้องไห้แล้วก็ขอบคุณเรานะที่
อ๋อ
ไปจัดปฏิบัติธรรมให้รู้จักสมาธิถึงให้วิธีการเข้าถึงความสุขภายในนะ
โอ้นะครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกประทับใจนะฮะ
อืม เรียกว่ารักษาใจไปครับ
มีครั้งหนึ่งที่ประทับใจคือว่า
ครับ
อ่าฮะ
ฮะ รักษาใจไปด้วยรักษากายไปด้วยฮะ
ฮะ มีครั้งหนึ่งที่ประทับใจก็คือ ใช่ใช่ครั้งนี้ก็ก็คือเขาก็เห็นแบบว่าการสมาธิเนี่ยมันเป็นเป็นรูปธรรมนะว่ามันสามารถทำให้เขารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขามีโรคอยู่เนี่ยมันเหมือนกับหายไประยะหนึ่งนะตอนตอนนั่งนะฮะซึ่งเขาก็เห็นทางออกเออในที่สุดเขาจะมีโอกาสหายจากโรคนี้ได้นะฮะนะฮะ
ครับ ครับ อ๋อ โอ้ ครับ นี่นะฮะนี่คือ
<laughs> อีกครั้งหนึ่งที่รู้สึกประทับใจเนาะก็คือวันนั้นมันมานั่งสมาธิก็มีเอ่อเป็นเป็นสุภาพบุรุษท่านหนึ่งนะฮะเป็นเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามเองเขาอยู่เขาก็เดินเข้ามาในวัดนะฮะบอกจะขอนั่งสมาธิเราก็เราก็จริงๆเราก็ไม่ได้เตรียมตัวพร้อมนะครับแต่ว่าก็นั่งสมาธิกับเขาไปนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
หลังจากนั่งไปแล้วเนี่ย เราก็ถามประสบการณ์เป็นไงบ้างนะฮะ เขาก็บอกว่า เขามีความสุขมากนะฮะอันนี้ก็เป็นความสุขมากแล้ว เขาก็จะจริงๆระหว่างนั่งก็สังเกตเขาเหมือนกันนะเขามีรอยยิ้มนะฮะ
ครับ
จากเริ่มต้นมาแล้วก็จริงๆเราก็เขาก็น่ากลัวนะเป็นคนแบบผิวสีฮะน่ากลัวเหมือนกันนะเราก็กลัวๆนิดหน่อย
ครับ <chuckles> ครับ
แต่พอนั่งนั่งไปเนี่ยวิรอยยิ้มแล้วเอ๊ะเขาอุ่นใจนะเอ๊ะแสดงว่าเขามีความสุข
อื ม
จากนั้นเนี่ย เราก็ถามเขาประสบการณ์เป็นไงบ้างเขาบอกเขามีความสุขมาก แล้วเขาก็บอกเขาเห็นตู้บริจาคอยู่เลยคุณรอหน่อยได้ไหมเดี๋ยวฉันกลับมา แล้วเขาก็เดินมาเดินข้ามถนนไปฝั่งตรงข้ามไปบ้านเขาเองนะฮะแล้วเขากลับมาพร้อมกับเงินยี่สิบดอลลาร์มาหยอดตู้บริจาคฮะ
ครับ โอ้
ก็ถือเป็นอันนี้คือมันก็เป็นแม้ว่าเราไม่ได้ตัวเงินก็เรื่องหนึ่งนะ
ครับ ครับ
เรื่องที่รู้สึกว่าประทับใจคือเขามีความประทับใจถึงขนาดว่าเขาอยากจะบริจาคนะอืมอันนี้ก็คือสิ่งที่เรารู้สึกว่า
อืมครับ
นะฮะอืมไม่ใช่พูดแต่แต่ปากนะทำให้เห็นเลย
อืม ครับ เกิดความปิติจากภายในออกมานะครับ
ฮะ
เอ่อ แล้วส่วนใหญ่ก็จะมีความสุขกันตลอดเลยใช่ไหมครับอาจารย์ชาวท้องถิ่นชาวต่างชาติที่มานั่งสมาธิกันเริ่มต้นจากความสุข
ฮะ ใช่
พระอาจารย์ครับแล้วกลับเรียนถามว่าคนที่มานั่งสมาธิส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในช่วงวัยไหนอายุเท่าไหร่บ้างครับอาจารย์
ใช่ถูกต้องฮะ อืมเท่าที่เห็นนะมันก็ อืมจริงๆก็หลากหลายนะแต่ว่า
ครับ
อย่างอย่างที่มาที่วัดเนี่ย ก็คิดว่าอยู่ประมาณวัย อืมยี่ประมาณสามสิบนะฮะประมาณสามสิบ
อืม ครับ
ยี่สิบกว่าๆถึงสามสิบนี่ก็หลายคนนะฮะ แต่ถ้าไปถึงวัยประเภทว่าเอ่อหกสิบขึ้นไปเลยเนี่ยก็น่าจะมีอยู่นะ
อื
มันเกลี่ยเกลี่ยก็ค่อนข้างจะไม่ไม่เกลี่ยกันอยู่นะฮะแต่ถามว่ามากสุดก็น่าอยู่ประมาณช่วงสามสิบกว่าๆสี่สี่สิบห้าประมาณนี้ครับ
ม ครับ อ๋อ ครับ ก็มีทั้งภายในวัดพระธรรม วัดภาวนาซานดิเอโกด้วย แล้วก็มีนอกสถานที่อย่างห้องสมุดที่พระอาจารย์บอกใช่ไหมครับ แล้วส่วนใหญ่เนี่ย
ใช่ถูกต้องฮะ
รับ รับทราบข่าวสารในการมาปฏิบัติธรรมจากไหนบ้างครับ ที่ไม่ได้มาที่วัดโดยตรงเนี่ยครับพระอาจารย์
ก็ถ้าอย่างที่เป็นเอ่อในใน วัดเราเองนะฮะจริงๆก็ใช้วิธีประชาสัมพันธ์ผ่านทางโซเชียลมีเดียเลยฮะ
ครับ
คือถ้าเป็นหลักจริงๆเนี่ยมันก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าเป็น web service อันหนึ่งนะฮะที่เขาให้เราสามารถโฆษณาได้ว่าเราจะมีเอ่ออีเวนต์อะไรบ้างอย่างเราก็จัดว่าจะเป็นอีเวนต์เอ่อ
อืม
Moonlight Meditation อะไรต่างๆนะฮะ เราก็จะบอกไปในเว็บไซต์นี้ซึ่งจริงๆเขามีสมาชิกอยู่แล้วในเว็บไซต์เนี่ยเขาก็จะพอพอเรามีอีเวนต์ขึ้นไปเนี่ยเขาจะมองเห็นแล้วก็จะดูว่าใกล้บ้านเขาไหมก็จะมาอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราเราใช้ได้ผลนะฮะ
ครับ อืม ครับ
ส่วนห้องสมุดจริงๆมันก็เป็นเพราะว่าทางห้องสมุดเองเนี่ยเขามี สมาชิกของเขาอยู่แล้วนะฮะเวลาเราไปจัดเขาเนี่ยเราก็อาศัยเขาแหละเป็นคนประชาสัมพันธ์ให้เลยตัวเป็นสมาชิกของเขาแหละเป็นคนเห็นจากไอ้ข่าวสารที่เขาประชาสัมพันธ์ไปเขาก็มาตามนั้นครับ
อืม ครับ พระอาจารย์แล้วมีแบบว่ากลับไปพบกับความสุขแล้วเชิญชวนเพื่อนหรือว่าคนรอบข้างให้มาปฏิบัติธรรมด้วยมีไหมครับ ในครั้งต่อๆมาเนี่ยฮะ
เขาจะเป็นลักษณะนี้มากกว่าว่าเขาก็จะอย่างอย่างคนที่มาเนี่ยฮะเขาก็จะชวนทำบางการครอบครัวที่เราเห็นนะฮะ
อืมครับ
มีลูกสาวนะฮะพาเอ่อพาแม่มานะฮะเอาพี่น้องมานั่งสมาธิด้วยกันนี่ก็มาเป็นเป็นครอบครัวก็มีฮะที่เห็นอยู่ฮะ
ครับ อ๋อ ครับ พระอาจารย์ แล้วกราบเรียนถามต่อเลยครับว่าอย่างในประเทศไทยหรือว่าภูมิภาคต่างๆก็จะมีวิธีการในการปฏิบัติหรือว่าเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายแตกต่างกันไปนะครับ ในการใช้ภาษาก็ดีหรือว่าวิธีการสื่อสารก็ดีเนี่ยครับ อย่างที่วัดภาวนาซานดิเอโกเองเนี่ย เจอปัญหาอุปสรรคหรือว่าสิ่งใดที่ค่อนข้างที่จะต้องแปรเปลี่ยนจากปัญหาอุปสรรควิกฤตต่างๆให้เป็นบุญกุศลเนี่ยครับ อาจารย์ได้ถ่ายทอดสักเคสหนึ่งหรือว่าได้เล่าประสบการณ์ให้คุณผู้ชมได้รับทราบหน่อยครับอาจารย์ครับ
ก็ อันแรกเลยนะฮะคืออย่างอย่างที่วัดภาวนาซานดิเอโกเนี่ยที่ผ่านมาต้องบอกว่ายังไม่ได้เคยจัดคลาสสมาธิ
ครับ
สำหรับชาวท้องถิ่นเป็นลักษณะที่เป็นประจำทุกๆสัปดาห์มาก่อนเลยนะฮะ พอทางพระอาจารย์มาที่วัดนี้เมื่อเดือนมิถุนายนนะฮะ
ครับ
ก็เริ่มจัดนะจริงๆก็ต้องบอกว่าเขาไม่รู้จักเรานะมันคือ
อื ม
อย่างอย่างถ้าเราเวลาเราเอาไอ้ ข้อมูลของเราเนี่ยขึ้นบนเว็บไซต์หรือ Google ต่างๆเนี่ยเขาจะรู้จักในนามของ Buddhist เอ่อ Temple คือเป็นวัดพุทธนะฮะ
อื
คราวนี้ทางฝรั่งเนี่ยเวลาเขาจะหาข้อมูลเนี่ยเขาจะหาเป็นคล้ายๆกับเอ่อ
มครับ
meditation center มากกว่านะฮะ
อืม ครับ
ซึ่งเราไม่ได้อยู่ใน category ตั้งแต่แรกแล้วคราวนี้การเข้ามาใหม่ๆเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาระยะหนึ่งกว่าที่เขาจะมาเจอเรานะฮะ นั้นการเปิดคลาสสมาธิเนี่ย แรกๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าเราจะได้รับการเอ่อจะมีคนมาในทันทีนะฮะ
ครับ
งั้นเราก็ต้องมาจับปรับวิธีการ อีกอย่างนึงคือเอาภาษาอย่างนึงคือว่าทางเอ่อซานดิเอโกนี่ต้องบอกว่ามันเป็น ถิ่นที่มีคู่แข่งทางด้านนี้เยอะนะ
อืมครับ
ก็จะมีมีหลากหลาย หลาย organization ที่เขาทำพวกเกี่ยวกับคลาสอยู่แล้วแล้วก็ เขาก็ทำโซเชียลมีเดียได้ดีอยู่แล้วนะก็ต้องก็ต้องถือว่าเป็นความท้าทายของเรานะ
ครับ
นั้นสิ่งที่เราทำได้คือเวลาที่เราจัดคลาสต่างๆเนี่ย เราก็ต้องทำคลาสของเราให้มีชื่อหรือมี กิจกรรมที่ดึงดูดนะฮะ
ครับ
อย่าง Full Moon Meditation เนี่ยก็ถือเป็น keyword อันนึงที่เขา พอได้ยินคำนี้มันมีแรงดึงดูดนะ จากพอเราประกาศไปว่ามีจะมีกิจกรรม Full Moon Meditation เนี่ยก็จะมีคนสนใจแล้วก็จะมานะฮะ
ครับ
คือมันอยู่ที่การเราที่เราจะทำกิจกรรมหรือทำ ของเราให้ดูมันน่าสนใจขึ้นมาก็เป็นอันหนึ่งนะ
อื
อันที่สองคือ
ม
ในเมื่อเราจัดกิจกรรมที่วัดเนี่ยแล้วก็ยังต้องใช้เวลาในการประชาสัมพันธ์เนี่ยมันก็ต้องใช้วิธีคือออกไปนอกสถานที่มากขึ้นนะฮะ
ครับ
เพื่อที่จะให้เราไปดึงคนที่อยู่ทางสถานที่ข้างนอกแล้วก็พยายามที่เขารู้จักเราก่อนแล้วชวนเขามาวัดในที่สุดนะฮะอันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ที่ที่ปรับปรับจากสถานการณ์ที่เราเจออยู่นะฮะ
อืม ครับ
ต้นเป็นต้นนะฮะ
อ๋อ ครับ นอกจากในวัดแล้ว อ่า ไปสถานที่ห้องสมุดต่างๆแล้ว
ฮะ
แล้วก็อย่างที่พระอาจารย์ได้กล่าวไว้ตอนแรกว่ามีไปที่ร้านของกัลยาณมิตรผู้มีบุญตามบ้านก็ดีต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีการจัดคลาสนั่งสมาธิหรือว่าสั่งสมบุญบ้างไหมครับตรงนี้
ฮะ ของที่ตามบ้านก็อันนี้เราเป็นลักษณะของว่าไปเอ่อเป็นเป็นเป็นบ้านของชาวลาวมากกว่านะตอนนี้ยังซึ่งเขาก็จะมีเพื่อนเป็นคนชาวท้องถิ่นบ้างนะฮะแต่ว่าใน
ครับ อืม
การจัดตรงนี้เราคิดว่าในอนาคตเราก็น่าจะทำได้เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็มองอยู่ว่ามีชาวลาวชาวไทยเนี่ยเขาก็มีเพื่อนเป็นชาวท้องถิ่นใช่ไหมฮะอันนี้ในอนาคตคิดว่าเป็นแผนการในอนาคตที่เราสามารถจะ
อ๋อครับ อืม
เอ่อเป็นช่องทางในการที่เราสามารถจะขยายไปถึงชาวท้องถิ่นได้ผ่านทางเปิดบ้านพันธมิตรแล้วก็ชวนให้เขาชวนทางเพื่อนๆเขาญาติพี่น้องเขามานั่งสมาธิได้ครับ
อืม ครับ พระอาจารย์ครับ แล้วมากล่าวถึงไฮไลท์เลยครับ พระอาจารย์กองบุญต้นสมบัติจักรพรรดิที่จะได้น้อมถวายแด่ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลกเนี่ยนะครับ
ฮะ ฮะ
ตรงนี้พระอาจารย์คิดว่ามีความสำคัญหรือว่าช่วยสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายได้อย่างไรบ้างครับ
ฮะ
พระอาจารย์ครับ
ก็สำคัญมากเลยจริงๆแล้วมันเป็นกำลังใจนะที่จะ
อืม
หลวงพ่อท่านไม่เมตตานะฮะ
ครับ
ในการสนับสนุนให้กับแต่ละศูนย์นะครับซึ่งทางวัดภาวนาภาวนาซานดิเอโกเองเนี่ยก็ตั้งใจว่าทางกองทุนนะฮะต้นสมบัติจักรพรรดิเนี่ยก็จะมาใช้ในการ เป็นค่าใช้จ่ายในการจัดคลาสสมาธิกิจกรรมคลาสสมาธิของชาวท้องถิ่นในอนาคตได้นะฮะ
อืม ครับ
จริงๆอย่างที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยเราคิดว่าเราต้องใช้ประชาสัมพันธ์ให้มากขึ้นนะฮะเพื่อให้คนรู้จักเรามากขึ้นนะฮะ
ครับ
แล้วก็กิจกรรมต่างๆก็ต้องมีค่าใช้จ่ายซึ่งตรงนี้จะมาช่วยได้เยอะเลยนะฮะนอกจากนี้เราก็คิดว่าด้วยจากทีมงานของที่วัดภาวนาซานดิเอโกเนี่ยจึงถือว่ายังมีน้อยอยู่นะฮะ
ครับ
ก็จะนิมนต์พระอาจารย์หรือเจ้าที่มามาช่วยในการที่จะทำหน้าที่ต่อไปก็เป็นค่าใช้จ่ายในการทำวีซ่าค่าเดินทางของพระเจ้าที่จะมาช่วยทำ
อื ม
ในการเผยแผ่ต่อไปด้วยนะฮะ
อา ครับ เรียกว่าเป็นบุคลากรทางพระพุทธศาสนาก็ต้องใช้เพื่อจะได้มาช่วยกันขับเคลื่อนภารกิจในการที่จะนำธรรมะไปสู่ชาวท้องถิ่นด้วยนะครับ
ถูกต้องฮะ
พระอาจารย์ครับทีนี้
นะฮะถูกต้องฮะ
เรื่องของอนาคตในการวางรูปแบบแบบแผนการเผยแผ่พระพุทธศาสนา
ฮะ
วิชาธรรมกายรวมถึงการขยายพื้นที่ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับที่พระอาจารย์ได้คิดไว้ครับ
ก็ปัจจุบันเนี่ยเรา เอ่อ เราก็คงต้องขยายไปให้ถึงเอ่อทั้งทั้งสองกลุ่มที่พูดถึงตอนแรกนะฮะขยายศาสนาวิชาธรรมกายไปถึงทั้งชาวไทยและชาวลาวทั้งชาวท้องถิ่นให้มากขึ้นนะฮะ
ครับ
ซึ่งก็ จริงๆแล้วเนี่ยใน เอ่อเป็นข่าวดีว่าทางวัดพนาซานดิเอโกเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่ในบ้านเช่ามาตลอดนะตั้งแต่เจ็ดปีที่ผ่านมา
อืม ครับ
แล้วก็ เอ่อเมื่อ เราเองก็ทางเจ้าของบ้านนะฮะเขาก็บอกจะยกเลิกสัญญาเดือนมกราที่จะถึงนี้ฮะ
อ๋อ ครับ
นั้นเราก็ต้องต้องหาที่ใหม่ แล้วก็เป็นข่าวดีว่าเราที่สุดเราก็หาที่ใหม่ได้นะฮะ ซึ่งก็จะย้ายไปอยู่ที่ใหม่เนี่ยเป็นเดือนหน้านะฮะ
อื ม ครับ
ซึ่งก็ตรงนี้ที่ใหม่เนี่ยจริงๆแล้วถือว่าเป็น สิ่งเป็นเป็นสถานที่ที่เหมาะสมในการที่จะใช้ในการเผยแผ่นะฮะพุทธศาสนาวิชาธรรมกายมากๆเลยนะฮะ
ครับ อ๋อ
มีความสงบแล้วก็ไปอยู่ในเมืองที่น่าอยู่นะฮะมีความปลอดภัยนะแล้วก็มีจุดต่างๆที่เราสามารถทำกิจกรรมนะนอกเอ่อ
อืม
outdoor หรือว่ากลางแจ้งนะต
อั
วอย่างเป็นืจะจัดเป็น
ม
full moon meditation outdoor ก็ได้จะเห็นว่าบรรยากาศจากในภาพเห็นว่ามัน
อืม
น่าสงบมีความสงบแล้วก็น่าปฏิบัติธรรมมากนะฮะ
โอ้ ครับอยู่ใกล้ภูเขาเลยใช่ไหมครับเนี่ย
นะ อันนี้ก็เป็นข่าวดี ใกล้ฮะใกล้ฮะอันนี้คือเป็นจะเห็นว่าเราอยู่ในทำเลที่ดีมากอยู่ขึ้นไปบนเนินนะฮะ
อ๋อ ครับ ครับใช่ครับ
แล้วก็ ฮะสวยแล้วก็ทำทำทำอ่าบรรยากาศรอบๆเนี่ยมันดูเป็นสีเขียวหมดเลยฮะ
ใช่ครับ
นะ ซึ่งก็ถ้าพูดถึงว่าเราประชาสัมพันธ์ไปเนี่ยใช้ภาพนี้ในการประชาสัมพันธ์ก็น่าจะดึงดูดนะชาวท้องถิ่นให้มานั่งสมาธิกันหรือว่าชาวไทยชาวลาวมานั่งสมาธิกับเราได้ด้วยนะฮะ
ครับโอ้
อันนี้ก็สวยครับแผนที่ตั้งไว้คือเราก็คงจะต้องจัดกิจกรรมให้มันเอ่อ หลากหลายนะเราก็ต้องมี one day retreat หรืออะไรอย่างเงี้ยที่จะจัดขึ้นนะฮะจริงๆแล้วใน
ครับ
สำหรับชาวท้องถิ่นเนี่ยเราเองคิดว่ามันต้องถึงจุดที่สามารถจะสร้างเป็นเอ่อไม่ให้เขามานั่งสมาธิต่อเนื่องนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาได้นะฮะหรือให้เกิดเขาเรียก community ขึ้นมานะฮะ
ครับ
ซึ่งก็ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะทำให้เขาเกิดความเอ่อ รู้สึกว่าที่วัดเนี่ยเป็นบ้านเขาเป็น community ขึ้นมาได้มีกลุ่มสังคมขึ้นมาเราก็สามารถเราสามารถที่จะทำให้เขามาต่อเนื่องกับเอ่อที่วัดได้นะมีมามาปฏิบัติธรรมต่อเนื่องได้ด้วยนะฮะ
ครับ อืม ครับ แต่ตอนนี้ยัง
อีกอย่างคือว่าที่ฮะ
ครับครับนิมนต์ครับ นิมนต์ครับ
อย่างคือที่เมืองซานดิเอโกเนี่ยจริงเป็นเมืองที่เอ่อมีชื่อเสียงนะในเรื่องของเรื่อง biotech company เขาเรียกว่าใหญ่เป็นอันดับสามของประเทศเลยนะฮะ ตอนนี้จริงๆเราก็สามารถแล้วก็มีมหาลัยที่มีชื่อเสียงอยู่นะก็คือเป็น
อืม
ยู ซี of San Diego นะฮะ
ครับ
ซึ่งเราสามารถที่จะติดต่อไปยังบริษัทเหล่านี้หรือมหาลัยเหล่านี้เนี่ยเพื่อขอเข้าไปสอนสมาธิได้นะฮะ ซึ่งก็อาจจะให้ผลว่าคือแต่ละบริษัทจริงๆเนี่ยเขาเองเขาอยากจะพัฒนาคุณภาพของคนของเขานะฮะ
อืม ครับ
เราก็อาจจะต้องเขียนจดหมายเข้าไปแล้วก็เพื่อหรือเขียนอีเมลเข้าไปเพื่อติดต่อเขาแล้วว่าจะขอเข้าไปสอนสมาธิทำโปรแกรมเข้าไปนะก็เป็นทางหนึ่งที่คิดว่าในอนาคตจะทำทางนั้นก็หรือตามมหาลัยก็ตามนะที่ว่าทำที่จะทำได้นะ
อืม ครับ โอ้ ครับ พระอาจารย์ แล้วตอนนี้ต้องบอกว่าผู้มีบุญรวมถึงผมเองเนี่ยนะครับ เห็นพื้นที่ในการสร้างวัดใหม่แล้วค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าสวยงามแล้วก็เหมาะสมเป็นทำเลที่ดีในการที่จะรองรับผู้มีบุญโดยเฉพาะชาวท้องถิ่นนะครับ ที่จะมาปฏิบัติธรรมในอนาคต
ฮะ
อยากจะให้พระอาจารย์ได้เชิญชวนญาติโยมสาธุชนที่สนใจเป็นเจ้าของบุญได้มาสร้าง
ฮะ ฮะ
เรียกว่าเป็นศาสนสถานรองรับการขยายงานพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายให้ชาวท้องถิ่นมาปฏิบัติธรรมกันสักนิดหนึ่งครับพระอาจารย์ครับ
ฮะก็ตอนนี้ก็ขอโอกาสในการเรียนเชิญนะญาติโยมที่นะสนใจที่จะเอ่อเป็นผู้นะที่จะสนับสนุนนะฮะ
ครับ
การขยาย วิชาธรรมกายและพุทธศาสนาวิชาธรรมกายเนี่ยไปให้ถูกชาวท้องถิ่นหรือว่าชาว ทางซานดิเอโกนะฮะอยากเป็นส่วนหนึ่งในการในความสำเร็จนะในครั้งนี้เนี่ยก็เรียนเชิญนะฮะร่วมบุญได้นะกับที่วัดพนาซานดิเอโกนะฮะซึ่งก็ เราเองยังสามจะจะยังต้องการอยู่นะที่จะกำลังสนับสนุนจากทางญาติโยมนะฮะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองให้ได้มาร่วมบุญกันนะฮะเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จนะแล้วก็ในการเผยแผ่ภาษาพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปสู่ชาวท้องถิ่นได้ครับ
ครับ ครับ สาธุครับ พระอาจารย์สุดท้ายอยากจะให้พระอาจารย์ได้อนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่จะได้มาร่วมกองบุญต้นสมบัติจักรพรรดิในปีนี้สักนิดหนึ่งครับ พระอาจารย์ครับ
ฮะก็พระอาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญนะแล้วก็กับทุกทุกทุกท่านนะที่นะได้ร่วมบุญนะกับทางกองบุญนะสมบัติจักรพรรดินะฮะครั้งนี้นะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นบุญที่สำคัญมากนะเพราะว่าจะ ทาง สาขาต่างๆนะของวัดพระธรรมกายนะทั่วโลกนะฮะก็จะมีโอกาสที่จะได้สนับสนุนงานศาสนานะฮะให้ขยายไปนะฮะไปถึง อีก หมู่คณะหรือถึงทุกคนนะที่เขายังรอคอยเราอยู่นะฮะซึ่งการร่วมบุญหนุนโยมครั้งนี้นะก็ถือเป็นการช่วยนะสนับสนุนงานพุทธศาสนาวิชาธรรมกายก็พระอาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะให้นะให้ทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วมบุญในครั้งนี้ก็ให้ทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญนะให้คิดสิ่งใดสมความปรารถนาจงทุกประการให้มีธรรมะที่สว่างไสวเข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันตราบกระทั่งเข้าสู่ที่สุดแห่งธรรมเทอญ
สาธุในวันนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์อนุชิต ติกขวีโรนะครับเจ้าอาวาสวัดภาวนาซานดิเอโกรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาที่ได้เมตตามาถ่ายทอดเรื่องราวการทำหน้าที่และก็ความปลื้มปิติใจให้กับผู้มีบุญทุกท่านรวมถึงเป็นการส่งกำลังใจนะครับให้กับศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลกนะครับให้ได้มีกำลังใจในการทำหน้าที่ต่อไปกราบขอบพระคุณและกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพรฮะเจริญพร
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับการที่จะนำพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปสู่ดวงใจของมหาชนทั่วโลกก็ต้องมีปัจจัยหลายอย่างนะครับในการขับเคลื่อนการทำงานไม่ว่าจะเป็นการสร้างศาสนศาสนสถานเพื่อรองรับศาสนทายาทที่จะมาเป็นกำลังหลักในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายเพราะฉะนั้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไม่ว่าท่านจะอยู่แผ่นดินไหนก็สามารถสร้างบุญใหญ่ได้ทั่วโลกกับกองบุญต้นสมบัติจักรพรรดิปีที่สิบเอ็ดเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกายลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่คุณยายอาจารย์ไม่ควรพลาดบุญนี้กันนะครับเราจะได้ถวายเป็นมหาสังฆทานแด่ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลกและยังได้ถวายทั้งการสร้างวิหารทานด้วยสนับสนุนค่าใช้จ่ายภายในวัดต่างๆด้วยนะครับและสำหรับรายการพิเศษต้นสมบัติจักรพรรดิเพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ